คู่เอกของรายการศึกเพชรสุภาพันธ์จากสนามมวยเวทีลุมพินีครับอังคารที่แปดมีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ดาวเด่นชอเกียรติวีนาครับเจอกับพันลิตเคซ่ายิม คู่นี้พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์นะครับอยู่ที่ทางด้านของดาวเด่นนะครับ พันลิตมาหนึ่งร้อยยี่สิบสองครับ กรรมการวิสุทธิ์ยิ่งอุปการกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีครับนี่เป็นยกที่สองนะครับให้ได้ดูกันครับตลาดหลักทรัพย์ในยกสองนี่ดาวเด่นต่อ ห้าสอง ต่อแพงกว่าเดิมเยอะเลยครับ ก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมวยเคซ่ายิมกับชอเกียรติวีนานะครับเหมือนยกทีม ชกกันไกลๆครับโอ้โห โอ้โห ลงทั้งแผ่นหลังครับ ตัดล่างครับตัดล่างครับ เจอเข่าซ้ายของดาวเด่น เสียบซ้ายมาครับ พันลิต เสียบซ้ายเอาเสียหลักครับอ้าวลงข้างล่างบ้างแต่ว่าโอ้โห ดาวเด่นแกลุกขึ้นมาเร็วครับ เก็บค่าดูค่าชมได้ สองแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับชาวต่างชาติห้าสิบห้าคนครับ ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่น่าใจหายครับ ก็คงต้องสู้กันต่อไปนะครับโปรโมเตอร์ลุมพินีครับถ้าเกิดจัดเล็กก็ ก็เหนื่อยหน่อยครับ พยายามคีบครับ ดาวเด่น สอดในได้ไม่ได้ ไม่ได้ครับไม่ได้ไปเกี่ยวขาครับแล้วก็ตีเข่าขวาตามครับ กรรมการก็ต้องเตือนแล้วครับเกี่ยวขานี่มันชัดเจนครับ กำปั้นขวาแทงเข่าซ้ายโอ้โหเสียหลักครับเจอแข้งซ้ายตามไปอีกทีแข้งขวาหลุดครับดาวเด่นโอ้โหเจอซ้ายของพันลิตอีกแล้ว โชคดีครับที่น้ำหนักนี่เบาครับ ตีเข่าซ้ายครับ ยาวสักอย่างครับเอา ก็จะประคุณครับล้มลงไปครับอยู่ข้างล่าง หมัดต้องมาแล้วครับพันลิต พาหมัดมาด้วยครับพาหมัดมาด้วย ล้มไปอีกครับ คราวนี้เป็นด้านของเจ้าดาวเด่นนะครับล้มอีกครั้งหนึ่ง ล้มบ่อยๆไม่ดี เดินครับดาวเด่นครับเดินถึงตัวตลอดครับชนนะครับชนด้วยเข่าเลยครับกระทุ้งเข่าซ้ายยัดไส้ ตีขวาอัดเข้ามาครับ ไม่รู้จะ ปักหลักสู้ยังไงล่ะครับพันฤทธิ์ คีบได้ครับดาวเด่น ตีเข่าซ้ายครับเสียหลัก ต่อยทีเดียวครับฮุกขวา หมดยกครับ ยกที่สามครับเมื่อสักครู่ยกสองนะครับขึ้นมายกสาม ตลาดหลักทรัพย์ดาวเด่นต่อ สองหนึ่ง ครับ ไม่มีอะไรจะเสีย แต่ว่าก็ไม่เดินครับพันฤทธิ์ อ้าวต่อยซ้ายได้ ดาวเด่นโผล่เข้ามากอดไว้ก่อนครับแล้วก็จับครับจับตีเข่าขวาครับ อัดซ้ายโต้ครับ ถ้าเกิดเล็กกว่าสั้นกว่าในเวทเดียวกันก็ต้องไปปรับปรุงพัฒนาครับนักมวย เอา โอ้ลุกช้าเลยครับโดนอะไรครับ ต่อยเจอกับบ้านขวา ฟันศอกครับ ตีเข่าซ้ายครับตีเข่าซ้ายเข้ามาครับ ตีเข่าซ้ายครับ โอ้โหอัดซ้ายอัดซ้ายเข้าไปครับฟันศอก พยายามบวกศอกขึ้นอ้าวไปแย่ดังแรงลังแตนซะแล้วตีเข่าซ้าย เอาแลกศอก โอ้ยดาวเด่นนี่ทางด้านของเจ้าดาวเด่นครับ โอ้ดูครับแข็งแรงเอาแต่ว่าอ้าวอยู่ข้างล่างครับ พันฤทธิ์โอ้โหก้นหนักแล้วครับ ถีบขวาไป กำปั้น แทงซ้าย แทงซ้ายครับ ตีซ้ายครับตีซ้ายครับดูหูเสียบเสียบซ้ายเสียบขวา เสียบซ้ายเข้าไปเสียบขวาครับ โอ้ยเสียบเสียบครับจับมาเสียบ เอาฟันศอกขวาครับฟันศอกครับ ตีซ้ายกรรมการต้องนับเลยครับ เดี๋ยวดูครับ ฟันศอกครับ กระทุ้งเข่าซ้ายครับแม่ตียันปากเลย ก่อนนั้นกรรมการก็ดูแหละครับว่าทางด้านของ พันฤทธิ์นี่จะโต้หรือเปล่าครับสุดท้ายไม่โต้ เป็นฝ่ายชนะเดนเกิลน็อกเอาท์ไปนะครับในยกที่สามครับ ก็สวยงามอีกไฟหนึ่งนะครับทางด้านของดาวเด่นชอเกตวีนา ส่วนผู้แพ้ครับต้องดูแลตัวเองหน่อย